โอ้เหมือนจะแก้ถูกทางแล้วครับเอริก เทนฮากชี้แจงส่งแม็คโทมิเนย์ลงเติมพลังงานนะครับโอ้โห ล่าสุดเอริก เทนฮากครับกุนซือแมนยูชี้แจงส่งสกอตแม็คโทมิเนย์ลงเล่นแทนคอบบี้ไมนูในช่วงพักครึ่งนะครับเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับทีมพร้อมยืนยันไม่เสียใจที่ทำแบบนั้นเพราะคิดว่าเปลี่ยนถูกแล้วครับแล้วก็รูปเกมดีขึ้นถึงแม้จะบุกแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-1 คอบบี้ไมนูวัย 18 ปีสตาร์ตัวจริงให้กับแมนยูต่อเนื่องครับแต่อยู่ในสนามจบแค่ 45 นาทีแรกด้วยสกอร์ 0-0 ก่อนแล้วก็เทนฮากเนี่ยตัดสินใจเปลี่ยนรุ่นพี่เด็กปั้นอย่างแม็คโทมิเนย์ลงเล่นแทนแล้วกลับกลายเป็นว่าโดนเจ้าป่ายิงคว้าชัยท้ายเกมนะครับจะบอกว่าการเปลี่ยนแท็กติกเนี่ยครับโอ้โหเจอข้อกังขาจากตำนานทั้งปีเตอร์ชไมเคิลแล้วก็เจมี่เรดแนปแต่ดูเหมือนว่าเอริก เทนฮากยังมองว่าตัวเองคิดถูกนะครับโอ้หลังเกมเทนฮากตอบนักข่าวบอกว่า ไมนูลงเล่นนัดที่ 3 ภายในสัปดาห์เดียวและนั่นคือเรื่องยากสำหรับนักเตะในสถานการณ์แบบเขา ขณะเดียวกันผมคิดว่าพลังงานของเรา drop ไปจากทั้ง2เกมที่ผ่านมาเราจึงต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงสนามเพื่อเพิ่มจุดนี้ดังนั้นผมไม่เสียใจกับการเปลี่ยนตัวสำรองวันนี้แม็คโทมิเนย์ได้ลงเพิ่มพลังงานและครึ่งหลังเราเล่นดีกว่าครึ่งแรกมาก เมื่อคุณวิเคราะห์ประตูลูกแรกที่เราเสียอย่างละเอียดมันเป็นการถูกโจมตีจากริมเส้นโดยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมิดฟิลด์ตัวกลาง สำหรับประตูที่2เป็นจังหวะโดนโต้กลับเรามีผู้เล่นเพียงพอสำหรับการป้องกันแล้วกลับเกิดการสื่อสารผิดพลาดซึ่งต้องให้เครดิตการจบสกอร์ของกิฟส์ไว้ด้วยแต่เราควรไล่ตามประกบเขาได้นะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เอริก เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ชี้แจงนะครับที่ส่งสกอตแม็คโทมิเนย์ลงมาเติมพลังงานแทนที่ของคอบบี้ไมนูนะครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับน้องได้เล่นแค่ 45 นาทีแรกแล้วหลังจากนั้นกลายเป็นว่าเปลี่ยนเอาแม็คโทมิเนย์ลงมาแทนเลยโอ้เจอข้อกังขาไปเยอะนะครับสำหรับการเปลี่ยนแท็กติกของเอริก เทนฮากในครั้งนี้โอ้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับการแก้ทางของเอริก เทนฮากก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับแก้ถูกหรือไม่ถูกจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม